เอาละครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ไอตัวชดเชยนะครับ ชุดนี้นะครับ เราก็ไปไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับใกล้ๆกับกระปุกน้ำปัดน้ำฝนนะครับ คือเรา เจาะเอานะครับเจาะเอาแล้วก็ ใส่น็อตเกลียวเข้าไปยึดให้มันอยู่แน่นๆลักษณะนี้นะครับ สมมติว่ายึดไปแล้วนะครับ โอเคต่อไปก็คือ อันนี้ข้อต่อ เดี๋ยวข้อต่อมันหลุด โอเคก็ปรับ ให้มันขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ปรับขึ้นมาหน่อยนึงในข้อต่อมันนะครับ ว่าว่ามันจะได้อยู่ สวยๆนะครับ ทีนี้ท่อเส้นยาวนะครับดูให้ดีนะครับท่อเส้นยาวนะครับเราก็มาตัดใส่สามทางตรงนี้ครับตัดขาด ก็ใส่สามทางเข้าไปแล้วก็เอาใส่รัดรัดทั้งสองฝั่งให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ท่อก็มาโยงเข้าที่ ข้อต่อตรงกับไอตัวชดเชยนะครับ รูบนนะครับ ไอรูที่ใกล้กับไอตัวปรับนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับปึ๊บ นะเสียบเข้าไป แล้วก็ข้อต่อ ตัวสั้นนะครับ แล้วก็มาดูท่อตรงนี้ครับท่อจากฝาวาล์ว ฝาครอบวาล์วนะครับ นะครับเราตัด ตัดขาดนะครับตัดขาดเสร็จแล้วใส่สามทางเข้าไปแล้วก็รัดใส่ ใส่รัดให้แน่นทั้งสองฝั่งนะครับตัดขาดแล้วก็เสียบสามทางเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ฝั่งนี้ก็มาเข้ารูล่างนะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับมาเข้ารูล่างอย่างนี้ครับ นี่ตัดใส่สามทางไอ้ท่อตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่า นะครับโอเคจบตรงนี้ไปจุดหนึ่งนะครับ